5,000 บาทต่อเดือนนะครับ แต่ ยังไม่ได้เงิน เพราะติดปัญหาภาระตรงที่ว่า ชื่อบัญชี นะครับ ชื่อบัญชีของท่านนะครับ ไม่ตรงกันกับชื่อของท่าน กับชื่อ นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องแปลกมาก เนื่องจากเขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์ทำงานนะครับ ซึ่งมันก็ดีคือทำให้คอมพิวเตอร์มันทำงานได้เร็วนะครับ แต่ที่ แรกคือมันซื่อบื้อนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์มันจะซื่อบื้อนิดหนึ่ง ซื่อบื้อยังไง สมมติว่า บัตรประชาชนเขาเป็นนสนจุดสจุด แดงนสแดง แต่ในบัญชีธนาคารเขาเขียนว่า นางสาว แดงนะครับ คอมพิวเตอร์เขาจะตีว่าไม่เหมือนกันนะครับนจุดสจุดกับนางสาวแดงนะครับ ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนนี้จะยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับ ไม่ได้รับนะครับ ต้องมาแก้ไข เขาจะส่ง ถ้าเราเช็คไปมันจะขึ้นว่าคุณต้องทำการแก้ไข บัญชี หรือหมายเลขบัญชีหรือชื่อให้ถูกต้องก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการหนึ่งที่เขาจะเปลี่ยนวิธีการรับเงินโดยมาใช้ พร้อมเพย์ นะครับ พร้อมเพย์ พร้อมเพย์ผ่าน พร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ บัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ตัวนี้ ใช้ตัวนี้จะมั่นใจกว่า เขาถึงให้ทุกคนที่ไม่ผ่านเรื่องชื่อบัญชีไม่ตรงกันนะครับ ให้มาใช้ตัวนี้แทน นะครับ ทีนี้พร้อมเพย์มัน 13 หลักเนี่ยทำยังไง เป็นการสร้างช่องทางใหม่ในการรับเงินโอนเงิน ที่เกิดขึ้นมาได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ โดยการสมมติว่า หลวงจะส่งเงินให้คุณให้ท่านนะครับ จะส่งเงินมาให้ท่าน แต่ไม่รู้จะส่งมาทางไหนเขาจะส่งมาทางหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่าเป็น หมายเลขบัตรประชาชนของแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ หมายเลข บัตรประชาชนนะครับ แต่หมายเลขบัตรประชาชนนี่ถ้าสมมติว่าส่งเงินมา 1,000 บาท นะครับ ให้ส่งมาเข้าบัญชีบัตรประชาชนนี้เพื่อจะให้คนนี้ได้เงิน แต่คนนี้ ไม่มีบัญชีธนาคาร ก็เลยไม่รู้จะเอาเงินบัตรหมายเลขส่งหมายเลขมาแล้วจะเข้ามาได้ยังไง เพราะฉะนั้นคนนี้ต้องมีบัญชีธนาคารอย่างน้อยหนึ่งอัน บัญชีธนาคารนะครับ อย่างน้อยหนึ่งเล่ม ที่ไหนก็ได้ แบงก์ไหนก็ได้นะครับ แล้วทำการผูกบัตรประชาชนเข้ากับบัญชีตัวนี้ นะครับหมายเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับผูกเข้ากับบัญชีตัวนี้ ทีนี้ถ้าเกิดมีใครโอนเงินมาให้ 10,000 บาท เงินที่จะเข้าบัญชี หมายเลขบัตรประชาชนนี้ก็จะวิ่งมาเข้าบัญชีตัวนี้ครับ ท่านก็เอาบัญชีนี้ไปปรับที่เครื่อง นะครับ เครื่อง ATM หน้าธนาคารนะครับ ก็จะเห็นเงินเข้ามาที่นี่ทันทีเลยนะครับ ทันที กดโอนปุ๊บ เงินก็วิ่งเข้าทันทีเลย อัตโนมัตินะครับ ภายในวินาทีนั่นเองนะครับ เข้าใจนะครับนี่คือประโยชน์ของพร้อมเพย์ ทีนี้ของการเยียวยาเงิน 5,000 บาท หรือ 15,000 บาทที่รัฐบาลจะให้ ก็คือต้องการให้ ทุกท่าน นะครับที่ได้รับสิทธิ์ มีพร้อมเพย์นะครับ เพื่อจะรับโอนเงิน ผ่านเข้ามานะครับ เพื่อจะเข้าบัญชีของท่าน แค่นั้นเองครับขั้นตอน แล้วมันจะสะดวกมาก เพราะว่าถ้าเป็นบัญชี อาจจะมีปัญหาเรื่องชื่อผิด นะครับ ชื่อผิด หรือไม่ก็คำนำหน้าผิดเช่นนาย นะครับ นาง นสอย่างนี้นะครับ ผิดประจำนะครับ ก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นการมีพร้อมเพย์ก็จะทำให้สะดวกขึ้นแล้ว พร้อมเพย์ทำยังไง นะครับ พร้อมเพย์ ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อ นะครับผม ตรงเท่านี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ